เฮ้ย พิซซ่าใหม่เหรอ หู ทั้งใหญ่ทั้งยาว โห น่ากินน่ะ มีอะไรนะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ต้องจัดหน่อยแล้ว นี่ทุกคน โอ้โห อยู่คนละมุมเลยแฮะ นี่มันสามหนุ่มสามมุมปะเนี่ย นี่ มีอะไรจะบอก อ้าว เงียบกิ๊บ นี่ทุกคนเขาจะทำพิซซ่า มีใครจะกินปะ
พิซซ่าเหรอ
พิซซ่าเหรอ
ฮะพิซซ่า เลี้ยงพิซซ่าเหรอ เอาดิ
เอาด้วย
น้องอ่ะเอาด้วย
แหม พอบอกว่าจะเลี้ยงพิซซ่าหูดีกันเชียวนะ
พี่อ่ะกำลังกินพิซซ่าอยู่พอดีเลย
ใช่กำลังนอนหิวอยู่พอดีเลยเจ๊
น้องอ่ะกำลังนั่งนึกถึงพิซซ่าอยู่พอดีเลยล่าปากจริงๆเลย
แหมแหมแหมตอนเรียกทีแรกนะเงียบกิ๊บพอบอกว่าจะเลี้ยงพิซซ่าหูดีกันเลยนะ เน่
โห ทำไมมันใหญ่ยาวขนาดนี้อะ
นี่ยาว 1.2 เมตรเลยนะ
โอ้ยความยาวนี่พอๆกับน้องเลยนะเนี่ย
สรุปจะกินกันไหม
กิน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 
กิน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 
แต่เจเลี้ยงอ่ะกินหมดแล้ว
ใช่
ใครบอกจะเลี้ยงนะ
ก็เจ๊ไง
เมื่อกี้นี้ที่บอกจะเลี้ยงอ่ะแค่ลองเทสระบบเฉยๆ
ฮะ
ฮะเห็นแล้วบอก
แพ้ระบบ
ก็เรียกธรรมดาเราไม่ได้ยินกันน่ะก็เลยต้องใช้วิธีนี้
โอ้
เพราะเขาไม่มีตังค์อ่ะก็เลยจะมาถามว่ามีตังค์กันไหม พี่ชิวมีตังค์ไหม
เออไม่มีอ่ะ
อ้าวพี่ชิวไม่มี ชิต้ามีไหม
มีอยู่20
โอ้ย
ไม่ต้องถามน้อง น้องไม่มีตังค์
แล้วเราจะกินพิซซ่ากันไงอะ
น้องมีวิธี
วิธีอะไรอะ
แผนน้อง ได้ผลเสมอ
อ๋อ แผนปั่นแม่ลุย
ลุย
เฮ้ย
เออ เมนูนี้น่ากินแฮะ ไว้ทำให้เด็กๆกินดีกว่า โห เมนูนี้ก็น่ากิน
โหดูของกินอยู่พอดีเลยเข้าทาง
โอ้โห อันนี้ก็น่ากิน
แม่ทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อ แม่ดูเขาทำอาหารอยู่อ่ะ เนี่ยมีแต่เมนูน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ๋อเออแม่จำได้ปะตอนนั้นที่เราถ่ายคลิปกินพิซซ่ายาวๆอ่ะ
พิซซ่ายาวๆ อ๋อ จำได้ดิ ทำไมหรอ
นั่นแหละแม่ตอนเนี้ยพิซซ่าออกมาใหม่ยาวกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมน่ากินมากแม่แถมมีเครื่องเคียงเต็มไปหมดเลยมีไก่ทอดมีหอมทอดแล้วก็มีปังกระเทียมมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยน่ากินมากแม่ขอบอกไปแล้ว
น่ากินมากเลยเหรอ ใหญ่กว่าเดิม ยาวกว่าเดิม เอ้า แล้วพูดเสร็จแล้วจะไปไหนอ่ะ เมนูนี้ก็น่ากินอีกอ่ะ อ้าวพิซซ่าไปไหนอะลูก
เข้าทาง ก็เจ๊ดิแม่ บอกว่าพิซซ่าออกใหม่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว แถมน่ากินกว่าเดิมด้วย
อ๋อ เมื่อกี้ก็มาพูดให้แม่ฟัง พูดเสร็จแล้วก็ไป
นั่นแหละแม่ น้องอ่ะ อยากรู้จริงๆเลย ว่ามันอ่ะ จะใหญ่ขนาดไหน ยาวขนาดไหน น่ากินขนาดไหนแม่
แม่ว่ามันก็เหมือนตอนนั้นที่เราซื้อมากินนั่นแหละ
แล้วแม่รู้ได้ไง ว่ามันเหมือนเดิมแม่เคยเห็นแล้วเหรอ
อย่าง
นั่นไงทำมาเป็นพูดทั้งที่ตัวเองยังไม่เคยสั่งมากิน
เออ ใช่ ยังไม่เคยซื้อมากินเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเป็นยังไง พูดมีเหตุผล
หูชีต้า ดูนี่ดิ พิซซ่าออกไป ยาว 1.2 เมตรแถมไม่ต้องแปะหน้าแน่
พิซซ่าอีกแล้วเหรอ
ใช่พี่ชิวดูดิหน้าอย่างเยอะอะ
จริง รู้ป่ะ ยาวเกือบเท่าตัวน้องเลย น่ากินเนาะ
น่ากินนะ
ชิล พิซซ่าที่มันออกใหม่ ยาวๆใช่ปะ
ใช่แม่
น่ากินมากเลยแม่ดูดิ
มีให้ดูด้วยเหรอ
เอ้า มีดิแม่ ตอนเนี้ยเขาทำคลิปมันเต็มเลยน่ะ ใครไม่กินอ่ะ ตามโลกไม่ทันนะแม่ เนี่ยแม่ดูดิ
โห ใหญ่จริงด้วยอะ โห น่ากินแฮะ
แม่ลองคิดดูนะถ้าแม่ซื้อมากินเนี่ยแม่สามารถเอาไปคุยกับเพื่อนได้เลยว่าแม่กินพิซซ่ายาว 1.2 เมตร
ใช่แล้วแม่บอกเพื่อนแม่ได้ว่าเคยกินเหมือนแม่หรือเปล่า
ใช่ โคตรเจ๋งอ่ะ
จริง เหรอ กินก่อนเทก่อนใช่อะ
ใช่แม่กินก่อนเวลาใครมาคุยกับเราเรื่องนี้เราจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
จัดสักถาดไปแม่
เอาไหม
ได้เลย งั้นแม่ต้องจัดสักถาดแล้วเดี๋ยวแม่จัดให้ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง รอแป๊บเดี๋ยวแม่มา
ได้แม่ yes
เป็นไง แผนน้องไม่เคยพลาด
รอกินได้เลย
สุดยอด
ถือดีๆๆเนี่ยต้องช่วยกันประคอง
โอเคโอเค
อ่ะ
วางพร้อมกันนะวางพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
1 2 โอ้
ในคลิปว่าใหญ่แล้วนะ ของจริงใหญ่กว่าในคลิปอีก
โหหอมมาก
นี่ชิว แม่นะไปซื้อพิซซ่าร้านเนี้ยเป็นคนแรกเลยอย่างเงี้ยแม่ก็คุยกับคนอื่นได้แล้ว
น้องแผนน้องนี่เจ๋วจริงเลย
แผนอะไร
อ๋อก็แผนไงเราจะกินฝั่งไหนก่อนไงซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้าย
ใช่ใช่ไม่มีหรอกแม่
ใช่
อ๋อ อ่ะงั้นมาลองเปิดดูเลยดีกว่ามา
โอ้
มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ จะกินหมดไหมเนี่ย เกินคาด
หมดไม่หมดไม่รู้อะแต่พี่รู้สึกว่า ได้กินของฟรีแล้วพี่กินได้เรื่อยๆ
จริง
โห น่ากินทุกหน้าเลยอ่ะ ทุกคนครับ น่ากินไหมครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ
ใช่ครับคอมเมนต์มาเยอะนะครับ
นี่แม่จะเล่าให้ฟังตอนที่แม่ซื้อมานะพนักงานอะต้องเดินมาส่งแม่3 คน คนมองกันตึมแม่ไปยืนยืดเดิน คุยกับเขาก่อนอะ
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่าซื้อมากินก่อนอะกว่าคนอื่นได้ตึม
แผนน้องนี่ได้ผลตลอดเลยเนาะ
อยู่แล้ว
มาทุกคนกินกันเลยดีกว่า
พวกเราลุย
มา เอาลากตรงนู้น
กินอะไรดีนะ
ไหนกินอันไหนพิซซ่าไหนอันนี้
ทุกคนคะพวกเราขอตัวไปกินพิซซ่าฟรีก่อนนะคะถ้าทุกคนอยากกินพิซซ่าฟรีก็ลองไปปั่นแม่กันได้นะคะ
มากิน
อุ้ย
อ่ะอันนี้
บาร์บีคิวหอมมาก
นี่เอาสับปะรดออกแม่เอาออกให้
ลองอันนี้แล้วกัน
น่า